นะครับเรามาอยู่กันที่ Royal Paragon Hall สยามพารากอนครับ กับงานเปิดตัวรุ่นใหม่ Isuzu D-Max DDI Blue Power ครับผม ครั้งนี้ถือเป็นหมากสำคัญของ Isuzu ที่คราวนี้นำเครื่องยนต์รุ่นใหม่นั่นก็คือ 1.9 ลิตร หรือ 1.9 DDI นะครับ เข้ามาทำตลาดแทนเครื่อง 2,500 cc บรรยากาศจะเป็นอย่างไรและรวมไปถึงสเปคนั้นจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ
บริษัทอีซูซุมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
ตอนนี้ผมอยู่กับ New Isuzu D-Max นะครับหรือ Isuzu D-Max รุ่นใหม่นั่นเอง แน่นอนด้านหน้าถ้าสรุปโดยรวมนะครับ ก็คือกระจังหน้าไฟหน้ามีการปรับเปลี่ยน Daylight ย้ายมาอยู่ในโคม และไฟตัดหมอกกลับมาแล้วนะครับ ส่วนล้ออัลลอยนั้นเป็น 18 นิ้วนะครับ ซึ่งจะมีในรุ่น Z Prestige ด้านหลังนั้นมีการเปลี่ยนนะครับ ก็คือตรงฝากระบะท้ายนะฮะฝากระบะท้ายจะโค้งขึ้นดูสันขึ้นตัวอักษรห่างจากรุ่นเดิมมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญกล้องยังซ่อนอยู่ที่เดิมนะครับ มาดูภายในกัน ภายในห้องโดยสารนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนเลยคือจอนะครับ ชุดเครื่องเสียงนั้นมีการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็รองรับแอป Isuzu Connect World นะครับ ซึ่งจะปล่อยให้กับผู้ใช้ iOS และ Android ในเร็วๆนี้นะครับ ตัวมาตรวัดก็เปลี่ยนใหม่ด้วยเป็นจอสีอีกด้วยนะครับ พร้อมทั้งมีไฟแสดงเตือนเวลาเราเปลี่ยนเกียร์นะครับ ส่วนเกียร์ธรรมดามีการเปลี่ยนด้วยครับเป็น 6 สปีดนะครับ การเข้าเกียร์นั้นถือว่า ชิปดีขึ้นจากตัวเกียร์ 5 สปีดนั่นเอง ส่วนวิธีการนั้น การเข้าเกียร์นะครับ ต้องผลักซ้ายสุดแล้วก็ใส่เกียร์ R เหมือน Hilux Revo ชัดๆเลย ส่วนเครื่องยนต์นะครับ สรุปสเปคนะครับ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนั้นมีเหมือนเดิมครับ แต่มีการปรับเปลี่ยนชิ้นส่วนให้ปล่อยไอเสียน้อยลง แรงม้าเท่าเดิมครับ 177 แรงม้า และไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ 1.9 ลิตรครับผม แรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้าครับผม จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ส่วนเกียร์อัตโนมัตินั้นตามมาภายหลังนะครับ ซึ่งหากมีรายละเอียดเพิ่มเติมเราจะอัปเดตให้คุณได้ทราบกันนะครับ สำหรับรุ่นใหม่ Isuzu D-Max Blue Power นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 490,000 บาท และสูงสุดอยู่ที่ 1,004,000 บาท และเปิดให้ทดลองขับพร้อมกันในวันที่ 13 พฤศจิกายนเป็นต้นไปครับ และนี่คือทั้งหมดของ Carside Rush ในวันนี้ รายงานจาก Royal Paragon Hall สยามพารากอน สวัสดีครับ